วันนี้วันที่เก้า มิถุนายนหกหกนะครับ มาตัดผึ้งหลวงรังแรกครับ ลงมาแล้วนะครับ นี่ครับผม แท้ทุกหยดสดจากป่าส่งตรงถึงหน้าบ้านครับผมทีมงานพรานผึ้งบ้านนอกครับก้อนนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ประมาณ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสี่กิโลนะครับ สามขวดขวดที่สี่อาจจะไม่เต็มนะครับ ชั่งจากมือนะครับ น้ำผึ้งใสๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับอาจมีท่านสงสัยครับผมว่าน้ำผึ้งแท้ไหมนะครับ นี่ครับผมใสๆนะครับรังนี้ครับผม ใสมากนะครับ ดูดีๆครับผมนี่เห็นไหมครับ ใสนะครับ นี่ครับผมน้ำผึ้งป่าศรีสะเกษนะครับ นี่ครับตัวตัวอ่อนมันขาวๆนะครับ สวยมากนะครับ จะเป็นสองแผ่นนะครับ ตัวอ่อนได้อยู่ครับประมาณสองกิโลนะครับ มาแท้ทุกหยดสดจากป่าส่งตรงถึงหน้าบ้านบริการจัดส่งทั่วไทยครับผม ทีมงานพรานผึ้งบ้านนอกครับ นี่ครับน้องกำลังลงมานะครับโน่นครับอยู่โน่นครับผม